สวัสดีครับชาวโลก นี่เราอยู่กับความมืด เปิดแสงไฟ โอ้โห แสบตา จะพามาดูคร่าวๆสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันและสงสัยว่ามันมีอะไรนะครับ คันนี้ก็คือ Nissan Sylphy ธรรมดานี่แหละ ถ้าออกห้างมาก็เป็นเครื่อง พันแปด ซี วี ที ธรรมดานะก็อย่างที่ทราบกันว่าปัจจุบันมันเป็น สามจุดห้า วี หก ไปแล้วนะครับ นะ ดูด้านหลังก่อน พอเดี๋ยวผมจะขี้เกียจเดินมาข้างหลังแล้ว <laughs> นะครับ ตอนนี้ท่อเป็นสามนิ้วแล้ว แล้วก็ ตัวเนี่ยรอยอะไรวะ แต่โดนมอไซค์แน่เลย ออกปะวะ ไม่ออกด้วย ต้องทำสีใหม่ ก็ กันชนตัวนี้จะเป็นของ รุ่นเทอร์โบนะครับ ก็ตัวมันจะมีตัว พันหกเทอร์โบขาย ซึ่งจะเป็นบล็อกเดียวกับพันแปดนี่แหละ แต่ว่าความจุจะลดลง เพื่อให้ผนังกระบอกสูบเนี่ย หนาขึ้นเพื่อความคงทนนะครับ นะดูด้านหน้าอีกที รายละเอียดทั่วไปก็คือรุ่นพันแปดธรรมดาของปี สองพันสิบสี่ ฮะ ก็กระจังหน้าผมพ่นสีดำเอาเอง มันก็ อาจจะดูไม่ได้เนียนอะไรมากนะครับ โปรเจคเตอร์สี่ดวง อันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปในโคมเดิม ดวงนอกสามนิ้ว ดวงใน สองจุดห้า ไอ้ตรงนี้สีดำเนี่ยต้องพ่นเอาเองเพราะว่า จากโรงงานจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วโปรเจคเตอร์ดวงในเนี่ยไฟต่ำมันจะสะท้อนด้านล่างแล้วจะแยงตาคนเห็นว่าผมเลยพ่นดำนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องสงสัย นี่โดนปืนลมร้อน ของตัวเองทำกันเองนะครับ ตอนนี้ล้อก็เป็น สิบแปด นิ้ว Lenso ดี วัน เอส เอฟ และเป็นรุ่นที่ขึ้นรูปด้วย กรรมวิธีที่เขาเรียกว่า flow forming นะครับ แต่อันนี้จะเป็น two way เป็น two way flow forming ก็จะทำให้แข็งแรงและน้ำหนักเบา เหนียว นะครับ กว้าง แปดจุดห้า นิ้ว นะ เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ เป็น อี ที บวก สามสิบห้า offset นะครับ แล้วก็นะครับ Michelin Pilot Sport สี่ ก็เป็น สองสามห้า สี่ห้า แต่เป็น แซด อาร์ สิบแปด ไม่ใช่ R แล้ว ถ้าเป็นรหัส แซด อาร์ เนี่ยครับ คือจะเป็นรหัสที่บ่งบอกว่าวิ่งได้เกิน สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะอย่างตัวนี้จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อย กว่า โดยที่ยางยังไม่เสียหายนะครับ ก็วงนึงเนี่ยรับน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ โล รวมเป็นเท่าไหร่วะ ก็เป็น สามพัน โลนะครับ ใส่สี่วงนี้รับน้ำหนักได้ สาม ตันสบายๆ ก็เรียกว่าเราใช้ลมยางไม่ต้องเยอะได้นะครับ แก้มยางเนี่ยแข็งแรงมาก ลืมพูดถึงช่วงล่างนะครับ หลายคนถามมากว่าพอเครื่องมันหนักแล้วมันจะทำยังไง ปกติแล้วเนี่ยช่วงล่างชุดหนึ่งอ่ะก็เขาจะเซตมาให้น้ำหนัก balance พอดี ในรูปแบบของรถเดิมนะครับ อย่างคันนี้เราใส่ Silver Neo Max R ลงไปก็สปริงหน้าเดิมมันจะเป็น แปด เค ทรงอ้วนสูง สองร้อย สปริงหลังจะเป็น ห้าจุดห้า เค ทรงอ้วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่าสปริงหน้าเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนเลย ผมพอใจกับการยุบตัวของประมาณ แปด เค คือ แปด เค เดิมๆถ้าใส่กับเครื่องเดิมๆของ Sylphy เนี่ยมันจะมีความแน่นๆนะครับ แล้วก็จะยุบน้อย ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมว่าพออยู่กับเครื่องตัวนี้เนี่ยพอดี แล้วก็สปริงด้านหลังอะครับคือ ห้าจุดห้า เค ของ Silver เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยยุบเลยนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีน้ำหนักบรรทุกหรือว่า balance ไม่ดี ก็แล้วผมกะจะติดแก๊สหรือว่าอะไรอยู่แล้วด้วย ผมเลยเอาของ Tuner Concept หก เค มาใส่ ซึ่งมันแปลกตรงเนี้ยคือทรงอ้วนเหมือนกัน แต่ Tuner Concept หก เค เนี่ยช่วงยุบตัวช่วงแรกอะยุบได้เยอะกว่า ขับแล้วสบายกว่า ก็รู้สึกดีกว่า ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าสปริงหลังผมใส่ของ Tuner Concept หน้าก็เป็น Silver นะครับ แล้วก็มีการถอดกระบอกโช้คหน้า Silver มาทำใหม่ แต่ว่าความหนืดเนี่ยด้านหน้าจะปรับไว้ค่อนข้างหนืด อีกประมาณห้าแก๊กก็สุดแล้วครับ แต่ว่าด้านหลังอ่ะเหลืออีกสามสิบกว่าแก๊กเลย ก็ขับแล้วไม่มีอาการที่ว่าหลังไม่ยุบ หรือหน้าไม่ยุบนะครับ กระโดด ยุบพอๆกันทั้งสี่ล้อ หลังจะยุบได้มากกว่านิดหน่อย นะครับ เป็นเพราะลมยางด้วย ลมยางเดิมๆติดรถเนี่ยหน้าสามสามหลังสามสิบนะครับ แต่พอเราทำอย่างนี้ ผมไปไล่ดู เอ่ออาคูราของอเมริกานะครับ ที่เป็น J สามสิบห้า เหมือนกัน Honda วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้เนี่ย ในรุ่นธรรมดาเครื่อง สองพันสี่ เขาจะลมหน้าหลังเท่ากัน แล้วก็พอเป็นรุ่น วี หก ลมหน้าจะมากกว่าหลังอยู่สามปอนด์ผมเลยคิดง่ายๆเลย ผมบวกลมหน้าไปสามปอนด์ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นลมหน้าสามสิบหกลมหลังสามสิบนะครับ ก็ใช้แล้วพอดีมาก แต่มันก็อยู่ในช่วงที่เราไม่ได้บรรทุกด้วย คือถ้าเราบรรทุกแล้วเราก็ต้องเพิ่มหลังเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตอนเนี้ย balance ประมาณเนี้ยขับดีนะครับ หลังไม่กระเทือนไม่ปวดต้นคอ นะคือก็เจอแบบงงๆ ตอนแรกเนี่ย ก็ด้วยความที่ว่าไม่ได้ลองไล่ลมยางดู ก็คิดว่าทำไมหน้ามันยุบเยอะจังเลยวะเราก็เลยไปเปลี่ยนสปริงเรื่อย สิบ เค สิบหก เค มันแข็งอ่ะ มันขับไม่ได้ครับ แต่เพราะว่าใส่สปริงแข็งแค่ไหนอ่ะ แต่ยางยังยุบตัวอยู่อ่ะ เราขับแล้วมันก็จะยังยุบยุบหน้ามันก็จะยังทิ่มอยู่ดี พอลมยางพอกลายเป็นว่าสปริงก็พอดีเลย นุ่มพอดีเลย มันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับทำรถนี่ มันมีปริศนาให้ไขหลายอย่างนะสรุปแล้วผมพอใจกับช่วงล่างตอนนี้พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าเดี๋ยวติดแก๊สแล้วกับใส่อุปกรณ์ แล้วก็ขนของขนคนเวลาขึ้นเขาเนี่ย ไปเหนือไปต่างจังหวัด ก็ต้องดูว่าข้างหลังยังพอไหมนะครับ ถ้าไม่พอก็อาจจะต้องใส่ แปด เค แล้วก็เพิ่มลมยางด้วย แต่ตอนนี้ถือว่าพอใจมากนะครับ ไม่ดิ้นไม่อะไร แล้วก็แก้มยางเนี่ย หลายคนว่าอาจจะแก้มยางมันบางลงหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วแก้มยางเดิมติดรถเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดหก นิ้วนะครับ เป็น หนึ่งเก้าห้า หกสิบ แต่ว่าเราใส่ใหม่เป็น สองสามห้า สี่ห้า ไปมันก็จะบางลงเหลือประมาณ สี่จุดสอง นิ้ว มันมันบางลงกว่าเดิมแค่ไม่ถึงครึ่งนิ้วอ่ะ ผมก็เลยเลือกใช้ลมยางเท่าเดิมนะครับ แล้วก็แก้มยางเองก็รับน้ำหนักได้เยอะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลต่อวง ก็เราก็เลยมั่นใจมากๆ เพราะว่ายางก็เป็นยางที่คุณภาพดี ออกแบบมาให้ปู้ยี่ปู้ยำได้ ทั้งความเร็วสูงความเร็วต่ำ ลงกระแทกเนี่ยไม่เคยบวมเลย มั่นใจมาก ตอนนี้ช่วงล่างถือว่าโอเค แล้วก็มาถึงจุดที่หลายคนอาจจะอยากรู้รายละเอียด เพราะเพิ่งรู้จักกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์จาก Honda นะ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับ จะเป็นสีเทามาอย่างนี้ แล้วก็มีแผ่นปิดสีดำตรงนี้ ผมว่าจะปิดแหละ แต่เดี๋ยวไล่ทำให้พอใจก่อนค่อยปิดทีเดียวนะครับ ปกติห้องเครื่องเดิมๆมันจะมีแค่โซนเนี้ย โซนจากตรงนี้เข้าไป ไม่ได้มาถึงตรงนี้ อันนี้เราโมเพิ่มนะครับ ก็เดิมๆเนี่ยหม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังแผ่นตรงนี้ แล้วก็พวกชุดหน้าก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ตอนนี้เราเลื่อนหม้อน้ำมาชิดหน้านะครับ เพื่อให้มีช่องหายใจหม้อน้ำเยอะๆ อุณหภูมิเลยดีมาก มาว่าถึงรายละเอียดเครื่องกันในอย่างที่เห็นเห็นเป็น Honda สามจุดห้า i-VTEC วี ซี เอ็ม นะครับ เป็นเครื่องจาก Honda Inspire ซี พี สาม นะครับ Inspire จริงๆก็คือ Accord นั่นแหละนะ แต่เป็นชื่อรุ่นที่ขายในญี่ปุ่นเขาจะไม่เรียก Accord เขาจะเรียก Inspire กัน ก็ ซี พี สาม นี่ก็คือ Accord รุ่นที่ แปด ในไทยนะ ก็คือ Gen แปด บ้านเราก็มีคนขับอยู่บ้าง วี หก สองพันห้าร้อย เนี่ย แต่ว่าน้อยนะครับ เพราะว่าราคาป้ายแดงนี่มันเกือบ สาม ล้านบาท ตอนนั้นในบ้านเราเพราะมันเป็นรถ Import นะครับ Accord ทั่วไปจะอยู่ราวๆล้านกว่า ก็ถือว่าแพงมากนะครับ แต่เครื่องกับเกียร์เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ ต่างกันก็ตรงที่เวอร์ชันไทยจะเป็นเกียร์ D กับบวกลบ แต่อันนี้จะเป็น ดี สามสอง แอล นะครับ ห้า สปีดเท่ากัน ตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็ตามนี้แหละนะครับ รายละเอียดทั่วไปก็เป็นเกียร์ออโต้ ห้า สปีด ตัวเครื่องจากโรงงานมาเคลมไว้ที่แรงบิด สามร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ แรงม้าประมาณช่วง สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าที่เครื่องนะ ผมจูนเพิ่มมาก็บวกไปอีกท่อบวกสิบ จูนเพิ่มได้มาอีก ยี่สิบ ก็รวมเป็นประมาณ สามสิบ นะครับ แล้วก็ได้แรงบิดเพิ่มมาอีกประมาณเท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยได้แรงบิดเพิ่มมาอีกประมาณ สามสิบห้า มั้งครับ รวมๆแล้วมันก็ถ้านับเฉพาะที่เครื่องเนี่ยไม่รวมลงล้อน่าจะได้แรงม้าประมาณ สามร้อย นิดๆนะครับ แรงบิดก็ทะลุไปเกือบๆ สี่ร้อย สามร้อยแปดสิบ แถวนั้นแหละ แต่ว่าพอลงพื้นเนี่ยเครื่องเกียร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างทนพอประมาณสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ กินแรงเยอะมาก แรงม้าหายไป สี่สิบ ตัว แรงบิดหายไปเยอะเลย เยอะมากนะครับ ตอนนี้ลงพื้นอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงบิดลงพื้นก็อยู่ประมาณ สามร้อยสิบห้า นะครับ ก็ผมย้ายกองขึ้นมาบนนี้นะ เพราะว่าด้านล่างอ่ะ ตัวขาจับกองเนี่ยที่เกาะอยู่กับเสื้อเนี่ย ไปบังขาแพนะครับ ทำให้ขาแพที่ยึดตอนแรกเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับ เลยทำการสร้างชุด ซี เอ็น ซี ขึ้นมาใหม่ custom เลย แปะเข้าไปที่เสื้อนะครับ แล้วก็ต่อสายขึ้นมาตรงๆนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ย้ายกองอยู่ด้านล่าง แต่จะเป็นตัว ซี เอ็น ซี ทั้งเบ้าเลยแปะเข้าไปที่เครื่อง เพื่อย้ายระบบน้ำมันเครื่องขึ้นมาด้านบนนะครับ โดยผ่านมาทางท่อด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ลงไปต่อที่เครื่องด้านล่างนะครับ ก็เลยกองอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้จะเป็น oil cooler ที่อยู่ด้านในกันชนนะครับ ส่วนฝั่งเกียร์เองก็มี oil cooler เหมือนกันเห็นไหม ก็คือท่อด้านล่างตรงนั้นนะ ต่อมาตรงนี้ ในกันชนฝั่งซ้ายจะมี oil cooler นะครับ แล้วก็พูดถึงพัดลมหม้อน้ำนะบังลมกับหม้อน้ำเนี่ยตีใหม่รอบที่สองนะครับยึดขอบคานที่ผลักไว้ด้านหน้าจนชิด แผงแอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะเป็นของ Vios นะครับมันจะได้พอดีกับหม้อน้ำก็แอร์ก็เย็นเฉียบเฉียบมากนะมันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็พัดลมเป็นสอง step สี่สาย ขออภัยถ้าผมพูดมึนๆนะพอดีเหนื่อยๆนิดนึงแต่อยากให้ดูกันนะครับก็คือระบบพัดลมตอนนี้มีสี่ตัวตอนนี้หนึ่ง สองแล้วก็ตัวที่สามไม่รู้เห็นไหมผมจะซูมให้ดูนะ เนี่ยตัวนี้อาจจะอยู่หลัง oil cooler ตัวนู้นนะครับ oil cooler ฝั่งเครื่องนั่นคือตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่น่าจะมองเห็นยากมากจะอยู่ในนู้นเลยนะเป็น oil cooler ฝั่งเกียร์คือมี oil cooler สี่เอ้ยไม่ใช่มีพัดลมสี่ชุดนะครับช่วยกันระบายความร้อน เวลารถติดหรือขึ้นเขาอะไรเงี้ยแต่เวลาวิ่งลมก็ผ่านอยู่แล้วตอนอย่างที่หลายๆคนเห็นอะวิ่งไป ความเร็วสูงมากจนเกือบ top speed แล้วความร้อนก็ยังอยู่ไม่เกินแปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่องศานะครับอย่างมากก็แปดสิบห้าเวลาซัดยาวๆนะครับแล้วก็ header ของเครื่องตัวเนี้ยไม่มี นะครับเขาจะเป็น head รวมอยู่ในฝาเลย เห็นไหมรวมแล้วแล้วก็ออกมาเจอ downpipe ตรงนี้ที่ปกติจะเป็น cat นะครับแต่ว่าตอนนี้ cat ที่เครื่องไม่มีแล้วผมเอา cat ไว้อยู่ใต้รถสองลูก ตรงนี้สามสูบออกมาหนึ่ง ด้านหลังก็มีเหมือนกันสามสูบก็ออกมาอีกหนึ่ง มองจากตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันเยอะมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องฟิวส์ของ Honda ส่วนนี้จะเป็นกล่องลมขั้วบวกตอนนี้แบตอยู่หลังนะครับกล่องนิสสันตอนแรกอยู่แถวนี้แหละแต่ตอนนี้เราย้ายมาตรงนี้หลบที่ให้ตรงนี้ผมจะติดแก๊สเพราะหม้อต้มแก๊สจะกินที่พอประมาณลูกใหญ่กล่องฟิวส์เนี่ยห้อยชั่วคราวก่อนพอเราติดแก๊สเสร็จเดี๋ยวเราจะเลื่อนกล่องฟิวส์มาหลบตรงนี้นะครับนี่กล่องฟิวส์นิสสันซึ่งจะมีตรงนี้ด้วยแล้วก็ในรถด้วยส่วนกล่อง Honda เนี่ยเราอยู่ในรถนะครับคือเราใช้กล่องของนิสสันเนี่ยควบคุมระบบ body ทั้งหมด Push Start ระบบความปลอดภัยระบบกุญแจทุกอย่างของนิสสันทำงานหมดเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ระบบสตาร์ทของนิสสันเนี่ยมาสั่งคอมของ Honda ให้ Honda สตาร์ทและทำงานตามระบบของนิสสันหมดเลยให้ on ตามอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ใช้สองกล่องในรถคันเดียวกล่อง Honda ก็มีหน้าที่คุมเครื่องและเกียร์ครับแล้วก็เวลาจูนก็คือจะจูนที่กล่องของ Honda นะจะเปิดให้ดูด้านในนิดนึง นะครับ โอ บี ดี เดิมของรถก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ของนิสสัน นะส่วนของ Honda เอามาห้อยไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมมอนิเตอร์ค่าของ Honda จากตรงนี้ คันเกียร์เนี่ยยังไม่ได้เก็บงานเลยตั้งแต่วางเครื่องมา <laughs> เห็นไหมมันจะยังปิดไม่สนิทนะครับคันเกียร์เป็นของ Honda ซึ่งเดี๋ยวว่างค่อยทำนะครับเพราะว่าต้องมีการตัดแล้วก็หุ้มหนังนิดหน่อยผมไม่ซีเรียสก็มอนิเตอร์ทุกอย่างโดย Defi ครับ Defi Club Sport Package ในในตัวเนี่ยเขาจะมีกล่องควบคุมมาให้ มีจอมี controller คือ Defi เนี่ยเขาจะมีระบบ bus ของตัวเองเหมือนกับ bus ของกล่องเนี่ยพ่วงเกจไปได้เรื่อยๆผ่านสายนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็พ่วงมากับอันนี้เหมือนกันแล้วก็มีเซนเซนเซอร์ที่เป็นของตัวเองซึ่งในชุดเนี่ย Club Sport Package เนี่ยเขาจะไม่มีอันนี้มาให้ มีแต่ตัวจอนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เป็น temperature sensor สองตัว ก็เอาไว้วัดอุณหภูมิ coolant กับอุณหภูมิ engine oil นะครับ แล้วก็ pressure ตัวหนึ่งก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปวัดอะไร ของที่มากับชุดเนี่ยผมเอาไปวัด engine oil pressure ก็คือแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ผมซื้อ pressure เพิ่มอีกหนึ่งตัว pressure อีกตัวเนี่ยเอามาวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอามาวัด boost แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เทอร์โบก็กลายเป็นดู vacuum ไปก่อน จะดูว่าเวลาวิ่งเนี่ยอากาศดูดเข้าแรงดันเป็นยังไงบ้าง ในชุดเดิมๆเนี่ย Club Sport Package เซนเซอร์ สาม ตัว หน้าจอ หนึ่ง กล่องควบคุม ก็ตกประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ แล้วก็เซนเซอร์สำหรับ Fuel Pressure เนี่ยประมาณ หกพัน บาท แล้วก็วัด boost อีกประมาณ เก้าพัน บาท ก็ใช้งบประมาณ สี่หมื่น บาทในการมอนิเตอร์ค่าต่างๆในเครื่อง อันนี้ เป็นเซนเซอร์สำหรับวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ลิงก์ไปเข้ากล่องของ Defi มีตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ pressure เหมือนกัน แต่เป็น engine oil วัดแรงดันน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็น temp อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะ อันนี้แรงดัน อันนี้อุณหภูมิ แล้วก็อันนี้อีกจุดหนึ่ง อันนี้วัดอุณหภูมิ coolant หล่อเย็นนะครับ ก็ง่ายๆก็คือมีมาให้ในชุดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ซื้ออันนี้เพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็จุดที่ผมวัด boost เป็นตรงนี้นะ แต่ตอนนี้วัดแต่ vacuum ไปก่อน แล้วก็ต่อสายมาเข้าเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ แล้วค่อยไปลิงก์เข้ากล่อง Defi อีกทีหนึ่ง อันนี้ปั๊มแม่ปั๊มบนเนี่ยใช้ของ Accord หรือว่า Odyssey ผมจำไม่ได้นะครับสำหรับเบรกนะนะ แล้วก็ปั๊มหน้าเป็น Brembo จี ดี สี่ pot เบิกใหม่เลย รวมจานรวม hub ทำขาใหม่ทำที่ เค ที พี Garage นะครับ ที่โคเจงอตรงบางนาตราดก็เดี๋ยวแต่ว่ายังมีติดอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาให้เขาแก้ให้นะครับ ส่วนกรองเนี่ยเป็นกรองของ บี เอ็ม ซี นะ ตอนแรกผมใช้ เอช เค เอส เปลือย แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนกรองตลอดเลยเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็พันสองแพงนะหลายบาทก็เลยซื้อแบบล้างได้แทนนะครับคอท่อเนี่ยผมไม่ได้อยากใช้เป็นของที่ดูซิ่งอะไรอย่างนี้หรอก แต่ว่าของเดิมที่มากับเครื่องอ่ะมันขาดนะครับ แล้วดันขาดหลังเซ็นเซอร์ด้วยนะ อากาศก็เข้าไปในเครื่องมากกว่าที่เซ็นเซอร์วัดได้ น้ำมันเลยบาง อันนี้ถังดักไอมีซึมอยู่ตอนเนี้ยเห็นไหมไอน้ำมันเครื่องอ่ะมันดักได้จริงซึมอยู่ <laughs> ซึมเห็นเห็นเลย ก็เดี๋ยวต้องใช้เทปพันเกลียวช่วย แต่เดี๋ยวเราว่างเราค่อยแกะครับ อี จี อาร์ สำหรับเครื่องเบนซินหลักๆแล้วไม่ได้เอาไว้ช่วยกันแก๊สพิษอะไรหรอกสำหรับเครื่องเบนซินเนี่ยไว้ประหยัดนะครับเพราะความร้อนในห้องเครื่องไม่ได้มากห้องเผาไหม้มันไม่ได้มากพอเหมือนดีเซลที่จะทำให้เกิดไนตรัสออกไซด์ได้ที่เป็นแก๊สพิษนะครับก็ผมก็เลยอุดไว้ตอนแรกแต่ว่ามันขึ้นไฟโชว์ว่า อี จี อาร์ flow เนี่ยมันน้อยไปนะกล่องดันฉลาดไปหน่อยก็เลยตอนนี้ต่อออกมาให้ดูดอากาศสดเข้าไปเป็นอากาศดี ปกติแล้ว flow ของ อี จี อาร์ จะไม่ได้ถูกวัดรวมกับตรงนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องไปคิดมากแล้วก็มันไม่ได้เปิดตลอดเปิดแค่บางช่วงนะครับเลยเอาอากาศสะอาดเข้าไปแทนระบบความปลอดภัย body และ เอ บี เอส ใช้ของเดิมรถหมดเลย อันนี้ใส่กันเอง <laughs> เป็นวาล์วเปิดผสมน้ำร้อน ถ้าไม่อยากให้ฮีเตอร์ทำงานก็มาปิดตรงนี้ได้ อยู่ในเมืองก็จะหนาวมากนะครับ พอหน้าหนาวเราค่อยเปิดแล้วว่าขึ้นเหนือเราก็ค่อยเปิดให้น้ำร้อนเข้าไป แต่ทุกครั้งที่ไล่น้ำเนี่ยต้องมาเปิดนะ เพื่อกันไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปในรถนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้แหละ อุณหภูมิดีมากนะครับ จะให้ดูอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อยแล้วกัน ระบบ push start ทำงานได้เหมือนเดิม นะครับ อ่ะลองเปิดดู กระจกยืดออกปกติ กดอีกที รถก็ on ปกติอะปิดไฟหน้าหน่อย อ่ะจะเหยียบเบรกสตาร์ท ก็ทำงานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เปิดแอร์อ้ออีกเรื่องหนึ่งโหลดแอร์อันนี้พวกผมยังไม่ได้ทำนะครับจริงๆอ่ะคือปกติโหลดของแอร์เนี่ยพอเรากดเปิดแอร์ปุ๊บระบบรถทั่วไปก็จะไปสั่งคอมแอร์ให้ทำงานนะครับแต่ว่ารถที่เป็นยุคใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเป็นระบบ CAN bus แล้วจะมีกล่องคำนวณควบคุมทุกอย่างก่อนจะไปสั่งคอมแอร์ให้ทำงานแล้วสาระคือผมมามีรถเอ้ยมีกล่องสองระบบในคันเดียวก็คือมีกล่อง Honda ด้วยกล่อง Nissan ด้วยแล้วกล่อง Honda เขาไม่ได้รับรู้ด้วยว่ากล่อง Nissan สั่งให้เปิดแอร์นะครับเพราะสัญญาณพอเป็น CAN bus เนี่ยมันจะเป็นทุกอย่างจะเข้ารหัสหมดเลยคุยภาษาของตัวเองของใครของมันนิสสันก็ภาษาหนึ่ง Honda ก็ภาษาหนึ่งแล้วตอนนี้ต่อแอร์โดยใช้วิธีใช้สวิตช์ของนิสสันเนี่ยไปสั่งคอมแอร์ของ Honda โดยตรงมันก็จะเกิดอาการที่ว่าระบบชดเชยรอบตอนแอร์ทำงานอ่ะมันไม่ติดนะครับปกติแล้วพอแอร์ทำงานรอบจะตกแล้วตัวกล่องของรถอ่ะจะสั่งให้เครื่องชดเชยรอบขึ้นมาเพื่อให้เครื่องไม่สั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีระบบนี้แต่ก็ด้วยความที่เครื่องมันใหญ่และเป็น วี หก อ่ะมันไม่สั่นเลยอ่ะแล้วเครื่องมันแรงเยอะมันเลยไม่มีอาการอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับต่อให้รอบตกไปห้าร้อยรอบก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะมันจะเป็นแค่บางจังหวะมากๆนะครับแบบมันแรงดีอ่ะ <laughs> มันก็ work ซะอย่างนั้นนะครับก็ทุกอย่างทำงานปกติหมดนะไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูอีกนะครับในรถกล่อง Honda แล้วส่วนควบคุมเห็นไหมสายยังห้อยอยู่ตรงนี้ยังเก็บไม่เรียบร้อย นะครับแต่ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะแค่ว่าเรายังไม่ได้พยายามจัดระเบียบให้มันจริงจังเท่านั้นเองก็ถ้าใครทำรถที่พยายามจะย้ายจะวางเครื่องในปกติโอ้โหเขาก็จะทำให้เต็มที่แหละแต่ว่าของผมมาเป็นงานพิเศษนะครับเป็นเครื่องที่ผมหามาเองเป็นเครื่องที่ใครไม่ค่อยจะวางคิดดู วี หก สามพันห้าร้อย ซีซี วางอยู่ในรถ C-segment ในโลกนี้ไม่มีใครขายรถไซส์นี้กันครับเป็นความดื้อของเราที่ยัดเข้าไปในรถของตัวเองนะโอ้เขาก็ใจป้ำมากแล้วที่ทำให้เยอะมากมายขนาดนี้ถ้าวางเครื่องไซส์ปกติสบายอ่ะมาฟังเสียงครับเสียงตอนนี้เงียบนะผมเข้าใจว่าเงียบนะลองฟังดูคือนั่งจากในรถเทียบจากเสียงพูดผมเอาแล้วกัน อืมประมาณนี้แหละอืม ดับเครื่องแล้วมันก็ทำงานตามปกติทุกอย่างนะครับใช้ push start เหมือนเดิม ครบถ้วนระบบในรถก็ไม่มีอะไรที่หายไปก็แน่นอนว่าไฟมันจะโชว์เพราะว่าเครื่องมันหายไปตัวนึงก็ให้มันโชว์เถอะเครื่องเดิมเราไม่อยู่แล้วไงครับเซ็นเซอร์อะไรต่างๆก็หายไปหมด อ่ะ รายละเอียดคร่าวๆก็ตามนี้ผมจะไม่ลงพวกเบื้องลึกนะครับเพราะว่าส่วนนั้นมันเป็นของคนที่ทำแล้ววางแล้วแล้วก็อยากจะไปต่อกัน ก็อันนี้ก็จูนแล้วเรียบร้อยเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วก็ปลดความเร็วปลายเรียบร้อยนะครับตอนนี้ล็อกอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบแต่ผมก็ยังวิ่งไม่ถึงหรอกเพราะเครื่องยังแรงไม่พอก็อย่าไปคิดมากกับรายละเอียดเหล่านั้นให้ได้วางก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะตามนี้อ๋อลืมอีกอย่างนะครับแท่นเครื่องแท่นเครื่องทุกจุดใช้ของที่มากับเครื่องหมดเลยนะครับเป็นของ Accord Gen แปดหรือว่า Inspire ซี พี สาม หมดเลย นะครับแต่ว่ามีการสร้างจุดยึดใหม่ เข้ากับตัวถังเดิมนะครับมี ซ้ายขวา หน้าหลังครบ ครบทุกตัว แล้วก็ตรงนี้จะมีกันสะบัดที่มากับเครื่องเดิมนะครับ เราก็เอามาสร้างมาใช้ด้วยนะก็จะทำให้เครื่องนิ่งขึ้น เอาเหรียญสิบวางไม่ล้ม แล้วก็ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นปั๊ม power นะ ผมก็เอาออกไปแล้ว แล้วก็ใช้สายพานเส้นใหม่มาวน เพราะว่าจริงๆแล้วระบบ power steering เดิมมันเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำมันเป็นแรงดันอะไร เราก็ใช้ระบบเดิมของรถ แล้วก็เรื่องเอารอบเดิมวัดรอบเดิมเนี่ยมาทำงานกับเครื่องตัวนี้ เราไม่ได้ใช้วิธีการ modify อะไรเป็นพิเศษ แต่เราสร้างเฟืองที่อยู่ในเครื่องเดิมนะ เครื่องนิสสันเดิมเนี่ย จะใช้เฟืองชุดใหญ่ นะครับ ไปเกาะกับ crankshaft เอาไว้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ไปจ่ออยู่ในเสื้อเครื่องนะครับ เราก็ใช้วิธีสร้างเฟืองตัวนั้นนะก๊อปมาเลยทั้งตัว มาแปะเข้าไปที่หน้าเครื่อง Honda นะครับ แล้วก็เอาเซ็นเซอร์ไปเกาะไว้ ทีเนี้ยคือกล่องนิสสันก็จะเข้าใจว่าเครื่องตัวเองติดอยู่อ่ะระบบก็เลยทำงานครบทุกอย่างหมดเลย โดยที่ไม่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ โอ้เขาก็ไอเดียดีมาก ถือว่าเจ๋งครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ปิดละ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ไว้รายละเอียดเบื้องลึก ไว้ขอให้ผมว่างก่อน แล้วก็ทำหลายอย่างให้ลงตัวแล้วไม่เปลี่ยนแล้วก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที วันนี้ขอคร่าวๆก่อนแล้วกันครับ เจอกันชาวโลก สวัสดี